ได้แล้ว
ใบปลิวถอนปลวก
ท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีนางเงือกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอเรียล และมีชาวประมงคนหนึ่งที่เขาชอบตกหลุมรัก แอเรียลมาก มาอยู่วันหนึ่งชาวประมง <laughs> ได้ตามหาแอเรียล แล้วเขาก็ได้โดดน้ำลงไป แล้ว แอเรียลก็ได้ร้องเพลงว่ามองนางๆ
คนสวยต้องมองนานๆเฮ้ยเฮ้ยมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
นางเงือก
แล้วชาวประมงก็ได้ยินเสียงนางเงือกร้องเพลงอยู่ แล้ว ชาวประมงก็ลุกขึ้นมาเพื่อตามหานางเงือกต่อ จนในที่สุดก็เจออยู่ตรงข้างถนน ข้างทะเล ข้างทะเล มาอยู่วันหนึ่ง แอเรียลได้รับใบปลิวจากคนในงานเลี้ยง ชาวประมงคนนั้นได้หยิบใบปลิวแล้วแอเรียลได้อ่านขึ้นว่า งานเลี้ยงวันนี้ข้าจะจัดขึ้นด้วยเจ้าหญิงแอเรียลโดยเฉพาะ แล้ว
ไปแต่งตัวดีกว่า
ชาวประมงก็ได้กลับไปที่พักของตัวเอง แล้วมีอยู่วันหนึ่งชาวประมงได้ทำดอกไม้ตกไปในทะเล แล้วก็ร้องไห้อย่างใหญ่ แล้วจง เอเรียลมาเห็นแล้วถามชาวประมงว่าเสียงอะไรจ๊ะ ชาวประมงก็ตอบว่า นี่เธอ ดอกไม้ของฉันมันตกลงไปในทะเลเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
แต่งตัวดีกว่านะ
ชาวประมงก็ได้สลบไปเพราะเจอคนสวยแบบนางเงือก พอถึงวันงานแต่งของชาวประมง แอเรียลก็ได้เกิดตกหลุมรักชาวประมง และมีงานเต้นรำของเจ้าหญิงนางเงือกทั้งหมด ชาวประมงนั้นก็เต้นรอเจ้าหญิงแอเรียลมา พร้อมด้วยดอกไม้ แล้วพอเห็นเจ้าหญิงแอเรียลไปตกหลุมรักคู่อื่นชาวประมงก็บอกว่านี่เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไง เจ้าหญิงแอเรียลก็บอกว่าก็เธอมันไม่ดีไงเธอมาชอบนอกใจฉัน ชาวประมงก็ตอบว่าอุ๊ยเหรอขอ
อุ๊ยเหรอ
ก็ฉันแค่คงคุยอ่ะ
ทำไมเธอต้องเป็นแบบนี้ด้วย
แอเรียลก็ตอบ
ฉันไม่แหวนแล้วนะฉันไม่แหวนของผู้ชายที่ฉันชอบแล้วนะ
แอเรียลก็ตอบว่า
เธอก็รู้ว่า
นี่เธอเราเลิกกันเถอะ ฉันไม่แบบของคนอื่นแล้ว แล้วชาวประมงก็ได้คว้าดอกไม้ทิ้ง เพราะเป็นเธอที่ทำให้ผู้หญิงไม่รัก มีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งนางเงือกได้เศร้าโศกเพราะว่าถูกแฟนเลิกไปแล้ว <laughs> ชาวประมงได้เห็นว่านางเงือก ได้ร้องไห้เธอจึงไปปลอบ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
อย่างน้อยก็มีฉันอยู่
อย่ารักกันไม่ใช่อยู่
นาง แล้วนางเงือกได้ร้องเพลงขึ้นมา อ้าว
ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่า มาเพราะว่าฉันเองจะรักไม่รักจะรักไม่รัก
ทำให้ชาวประมงนั้นเขิน จนเธอไปมอบดอกไม้ให้กับนางเงือกแล้วเขาก็คืนดีกัน จากนั้น เจ้าหญิงและเจ้าชายก็ได้เป็น คนดีด้วยกันกันต่อไป มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหญิงแอเรียลได้สลบลงไปเพราะเจอผู้ชายคนดีอย่างนี้ เจ้าชายก็ตกหลุมรักเธอ แล้วจนสุดท้ายเขาก็ตายไปด้วยกัน
โอ้ยหยุดคลิปก่อนหยุดคลิปอย่าพัง
ชาวประมงนั้นก็ได้เห็นนางเงือกได้ติดอยู่ตรงตะข่ายแล้วเธอจึงไปหากรรไกรมาช่วยเธอ ในที่สุดเธอก็เจอกรรไกรแล้วเธอก็ตัด ช่วยชีวิตนางเงือก จนในที่สุดเขาได้เป็นคู่รักแต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป เฮ้ย ยังไม่หยุดคลิปนะ มาแล้วบ่ายกล้องก่อน